ความจริงประการหนึ่งนะคะคือ ผู้ที่รู้ตัวเองว่ามีกิเลสจึงศึกษาพระธรรม นี่ต่างกับผู้ที่ดีส่วนอื่นนะคะแต่ไม่ศึกษาพระธรรม เพราะเข้าใจว่าดีแล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยค่ะแต่ละบุคคลเนี่ยจะพิจารณาได้นะคะบางท่านมีอุปนิสัยที่สะสมมาดีค่ะ เป็นทานุปนิสัยมีอุปนิสัยในการสละวัตถุเพื่อประโยชน์สุขของบุคคลอื่นนะคะมีศีลุปนิสัยสะสมมาในเรื่องของกายวาจาที่งามพร้อมแต่ว่าไม่ได้สะสมปัญญาที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ส่วนผู้ใดที่สะสมในทางปัญญานะคะต้องการที่จะศึกษาพระธรรมให้เข้าใจก็ยังจะต้องเป็นผู้ตรงที่จะรู้ว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงเรื่องของการศึกษาพระธรรมไว้นะคะ ถ้าบุคคลใด ศึกษาในลักษณะของจับงูพิษที่หาง ย่อมเป็นโทษนะคะเพราะเหตุว่าไม่ได้ศึกษาเพื่อที่จะขัดเกลากิเลส เนี่ยค่ะเป็นความต่างกันของจุดประสงค์ของผู้ศึกษาว่าศึกษาเพื่ออะไร ถ้าศึกษาเพื่อขัดเกลากิเลสนะคะเริ่มจากการที่ค่อยๆเข้าใจตัวเองเพราะว่าธรรมะเป็นเรื่องของตัวเองทั้งหมด ตั้งแต่ตื่นจนหลับตั้งแต่เกิดจนตายพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลจริงๆเรื่องของการเห็นแล้วก็ชอบใจไม่ชอบใจ เกิดการกระทำทางกายทางวาจาที่เป็นด้วยกุศลจิตบ้างอกุศลจิตบ้าง นี่ก็เป็นชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเมื่อได้ศึกษาพระธรรมแล้วนะคะก็ย่อมเป็นผู้ที่เข้าใจสภาพธรรมะที่ตัวเองชัดเจนถูกต้องถ้าเป็นการศึกษาเพื่อที่จะขัดเกลากิเลส เพราะฉะนั้นลืมจุดประสงค์ของการศึกษาพระธรรมไม่ได้เลยค่ะมิฉะนั้นแล้วการศึกษานั้นจะเป็นการศึกษาแบบจับงูพิษที่หาง และงูพิษนั้นก็จะกัดนะคะเพราะเหตุว่าเมื่อมีความรู้มากขึ้นก็มีความสำคัญตนมีความทะนงตนแต่ว่าไม่ได้น้อมที่จะเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมด้วยการขัดเกลากิเลส